พี่ไก่กับพี่วันก็เหมือนเอารูปที่เอ่อคนต้นเรื่องครับที่เขายังเด็กๆอยู่อะครับมาก็เป็นแบบเหมือนรูปลักษณ์เขาตอนนั้นคือแบบผอมเลยแล้วก็ผิวแทนนะครับทำทำงานอยู่ในน่าจะ เหมือน
<clears throat> ในเหมือง
ที่ในเหมืองครับแล้วก็วันให้มาแล้วผมก็ต้องไปทำคือการอบผิวครับแล้วก็ลดน้ำหนักลงมาครับผมใช่แล้วก็ ด้วยความที่ตัวละครเขามีความแบบเอ่อพุ่งมากแล้วพอเราต้องลดน้ำหนักเนี่ยมันกลายเป็นว่าจะลดวิธีที่แบบ กินน้อยไม่ได้แล้วมันต้องมีวิธีที่ เราสามารถที่จะไปออกกองแล้วก็ถ่ายทำซีนหนึ่งหลาย take แล้วซีนก็เป็น action เยอะมากอะไรเงี้ยครับก็ก็เลยต้องเอ่อมีการ cardio มีการออกกำลังกายแบบจริงจังเวลาวันที่เขาไปถ่ายทำกันสองวันอย่างเงี้ยวันหยุดผมก็ต้องไปวิ่งเพื่อจะให้ร่างกายมัน fit and firm ตลอดระยะเวลาห้าเดือนในการถ่ายทำอะครับแล้วก็ผมผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นบทที่ที่ท้าทายที่สุดตั้งแต่แสดงมาเลยครับเอ่อแล้วก็แล้วก็ความยากที่ผมที่ผมเจอในในการในการแสดงตัวละครสันติเนี่ยคือด้วยความที่เขาเป็นคนพุ่งพุ่งมากแล้วก็ แบบเชิงรุกอะครับแล้วก็ตัดสินใจเร็วเด็ดขาดเอ่อแสดงออกทางอารมณ์แบบตรงไปตรงมาครับ ความยากของผมคือจะต้อง เข้าไปทุกๆซีนในเรื่องแล้วก็สามารถโฮไอ้ความรู้สึกนั้นนะตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงจบเรื่องในระยะเวลาห้าเดือนคือหมายความว่าผมก็ต้องแบบไปออกไปออกกองทุกวันก็ต้องมีไอ้พลังงานนั้นอยู่ซึ่งมันตรงข้ามกับ สิ่งที่ที่ผมเป็นนะครับผมจะเป็นคนแบบ นิ่งๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อมี passion ก็จริงแต่ว่าจะนิ่งๆหน่อยแต่มันก็จะแบบเหมือนต้องไป โหไป ขับรถมอเตอร์ไซค์ไประเบิดอารมณ์กับพี่พี่พี่เอกคุณคณินอย่างเงี้ยครับหรือแม้หรือแม้กระทั่งว่าว่าแบบปา ตะโกนปาเงินบนอะไรเงี้ยมันก็ซีนมันก็ดูยากไปซะหมดเลยเราก็ต้องเหมือนกับรักษาไอ้ไอ้ความรู้สึกนั้นให้ได้จนจบซีซีรีส์ครับผมว่าอันเนี้ยคือเป็นโจทย์ที่ที่ยากมากพอตอนจบมาก็ หมดแรงครับ